สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับหนึ่งคู่วันนี้มองไปที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศของอิตาลีเขานะครับตีสองตรงครับจ่าฝูงในลีกอย่างยูเวนตุสพบรองจ่าฝูงในลีกอย่างนาโปลีนะครับเกมนี้เตะสนามกลางนะสตาดิโอโอลิมปิโกในกรุงโรมนะครับยูเวนตุสนี่รอบรองชนะเลิศก็เอาชนะ ทางด้านของมิลานเข้ามาด้วย away goal นะคือเอาง่ายเสมอกันสองเกมแต่เจ้าตัวได้ away goal เช่นเดียวกับนาโปลีเลยครับก็ชนะอินเตอร์เข้ามาด้วย away goal เหมือนกันนะครับคู่นี้ห้าเกมหลังสุดที่พบกันครับนาโปลีชนะสองแล้วก็เป็นยูเว่ชนะสามไม่เคยเสมอกันเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วน่าจะมีผลแพ้ชนะในเก้าสิบนาทีนะยูเวนตุสวันนี้ครับมาตาสเดลิกครับตรงกลางครับมิเรมเปเนชแล้วก็ศูนย์หน้าครับคริสเตียโนโรนัลโดนะส่วนนาโปลีครับคาริดูคูลิบาลีฟาเบียนรูอิสและดริสเมอร์เทนนำทีมคู่นี้ยูเวนตุสบังคับชนะในเก้าสิบนาทีครับแฟนๆเฮพร้อมแชมป์โคปาอิตาเลียของพวกเขาแต่ถ้าเสมอนี่พังทั้งแถบซึ่งจะทำดูแล้วพวกเขาดูดีกว่านาโปลีนะเกมรุกก็ดูจัดจ้านกว่าเกมรับเนี่ยก็ดูจะแข็งแกร่งแล้วก็นะน่าจะเบียดกับตัวรุกของนาโปลีอย่างพวกดริสเมอร์เทนลอเรนโซอิซินเย่พวกนี้มาไตสเตลิกกับเลโอนาร์โดโบนุชีน่าจะเอาอยู่นะจะได้มองว่ายูเวนตุสมีโอกาสเบียดชนะได้หนึ่งประตูก็เพียงพอมองมาลายยูเวนตุสครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆโคปาอิตาเลียนัดชิงยูเวนตุสฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอนะครับแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ